เดินไม่รอด เดินไม่ได้แล้วผมไม่ไปลงไม่หาหมอโรงพยาบาลนะ ยอดเลย มาจากไหน พังงา เดินไม่ได้ เดินไม่ได้
อาจารย์มันโดนผีมันก้าวบ่อยนะประมาณสัก10 วันมันก็
ผีเข้าบ่อย
จ้า
ถอดแมส โอ้โหใส่แว่นแบบนี้กลัว มา ไอ้สัตว์ เอามา แน่ มานี่ มาลงมือ อิติปิโสภควายามะราชาโนทาเวสโนมานังสุขังโตนะโมพุทธายะทาเวสโนจะตุมหาราชิกายะกัมมันตาปัตตปุริโตเวสะภุสะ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 คุบาริเรคุบาริเรบาริเรเวสะภุสะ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 ออกมาออกมาเสสังมังคลาเฮียกระจดเหี่ยวเฮียเลยเอ้าลืมแล้วไอ้สัตว์เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะออกมาผีออกมากุบาริกุบาริยบาริเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะออกมาเวสะภุสะออกมากุบาริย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 กุบาริยออกมาเลยนะกุบาริยเวสะภุสะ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  เวสะภุสะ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  เวสะภุสะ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 สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังอ๋อดูดวงตาดิปอบ ดูดวงตาพี่บอยรับลิ้นปิ้นตาแล้วเนี่ย เห็นไหม ก็บอกกับปอบเนี่ย
กูไม่กลัวกูไม่กลัว
ทำไม
กูไม่กลัว
มึงไม่กลัวทำไมมึงจะออกไม่ออก
กลัวกับมึงกูไม่ออก
เฮ้ยถ้ากูไล่แล้วเกิดเขาตายทำไงอะ ยอมรับได้ไหม รับได้ไหมถามก่อนถ้ารับไม่ได้เอาปอบกลับบ้านไป ดูตามึงมาดูนะมึงดูตาแม่เขาก่อนไหมไอ้สัตว์ดูก่อนมาดูเลยนะ มึงแลบลิ้นใส่กูอีกทีดิ เห็นไหมปอบเข้าเห็นไหม
มันมีอาการมา3 ปีแล้ว
จะเอาไม่เอาออกไม่ออก ไปเปล่า
เจ็บ
ไปไม่ไป
ไป
ฮะ
ไป
เอาเมื่อกี้เก่งนี่ถ้าออก
เจ็บ
เขาเป็นอะไรไปกูไม่รับผิดชอบนะ หรือว่ายังไงหรือจะให้อยู่อย่างนี้ ตอบ ดูตามมัน มานี่มาข้างๆกูข้างขวา ถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไป
ได้
นะ
โอ้ยเจ็บ
ภายใน7 วันหรืออะไรกูไม่รู้กูบอกไว้ก่อน ไม่รับกูไม่รับผิดชอบนะมึงยอมนะไม่เรียกร้องใดทั้งสิ้นนะเพราะในใบที่มึงเขียนเนี่ยคือไม่เรียกร้องอยู่แล้วรู้ป่ะเพราะในใบที่กูเขียนคือมันกันตัวอยู่แล้วแหละแต่กูพูดให้มึงฟังอีกทีนึง ออกไม่ออก
ออก
แน่เลย
แน่
มึงไปนะ
ไปแล้ว
ไปแน่นะออกไปนะหลุดออกไปนะหลุดออกไปนะหลุดออกไปนะโอมพระผุยพระพายพระสหายของข้านะจงพัดพาไอ้ดวงวิญญาณผีตนนี้นะออกไปกับลมนะเวสะภุสะเวสะกทาวุฒทังด้วยเวสะภุสะเวสะกทาวุฒทังไอ ออกไป ออกไปมึง ออกไป
ออกไปแล้ว
ออกเหี้ยเลย ไป ออกตานี้เหรอ ไป ไปจากร่างนี้ออกซะ ไปเลย
ใช่
ใช่แม่ไหม
ตาก็รู้ว่าไม่ใช่มา
ไป
สักพักใหญ่อะ
ไป
มาแฝงตลอดเลยอะค่ะ
ไป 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 ไปไป
ไป
ไปอะไรล่ะมึง คนแก่ไง อายุเขาเท่าไหร่แล้ว
16เองค่ะอาจารย์
โอ้ย
แต่ว่า2-3 ปีเนี้ยก็คือแบบ
ก็ ทออุตังเวสะภุสะเวสะภุสะตีเองอะ
โอ้ย
ตีเวสะภุสะไล่เลยมึงถือว่ามึงไล่ช่วยยายมึงได้ไหมดังๆแรงกว่านี้
พุสะเวสะพุสะ
ดัง เออ
สะพุ
ดูตาดิแขน
สะพุสะเวสะพุสะ
เฮ้ย
สะพุสะเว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 สะพุ
ไป
เวสะพุสะเวสะพุสะเวสะ
ไปถือ
เวสะ
เหินไป
เวสะพุสะเวสะพุ
ไป
เวสะพุสะ
ไป
พุสะเวสะพุสะเวสะ
ไป
เวสะพุสะ
ใช่
ออกไป
ไปแล้ว
ไปหาเลย ไป
เวสะพุ
เอาเข้าไปเอา ไป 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 ไปไหนกันไป ไป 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 ไป
ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว
แน่นะมึง
แน่
เออ ไปเลย ให้เวลานะรู้ป่ะ เฮ้ยไมค์กูหายไปไหนวะ อีกตัวหนึ่งอ่ะอ๋ออยู่นู่นลืมไมค์เลย แหม่ ถ้าไม่ได้โทรวางทองกับ หนึ่งนี่แย่เลยนะเนี่ย
ไม่รู้มาจากไหนอาจารย์3 ปีแล้ว
กูก็ไม่รู้ไปทางไหนไง ไป ชอบบรรยากาศแห่งการได้ลำเมลัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจ จ้ะเชิญจ้ะอนุโมทนาอาบ
ได้
ได้
ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว
เนาะ
จ้า
สัจจะกันนะ
จ้า
ไปเอาน้ำมนต์มาอาบทีหนึ่ง
น้ำมนต์ในถังหน้าห้องน้ำ
มาคิวต่อไป
ตักมานิดเดียวไม่ต้องเยอะเดี๋ยว
ตัดก่อนแป๊บนึงพี่ตัดก่อนเลยเหนื่อย